รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่น ภายใต้การบริหารงานของนางสาวไซเราะ จปะกิยา ได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และตามนโยบายเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ และสอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รายละเอียดดังนี้ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2/2564 จำแนกตามระดับการศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 33 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 239 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 294 คน รวมทั้งสิ้น 566 คน การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน การดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่องของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่น ได้ดำเนินการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการ1อำเภอ1อาชีพ และโครงการอาชีพกลุ่มสนใจ โดยให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำในกลุ่มอาชีพเกษตรกรรม คหกรรม อาชีพเฉพาะทาง หรือการบริการรวมถึงการเน้นอาชีพช่างพื้นฐานต่างๆ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์อาชีพที่เป็นพรีเมียมของกศน.อำเภอไม้แก่น ดังนี้ กศน.ตำบลไทรทอง การตัดเย็บผ้าละหมาด กศน.ตำบลไม้แก่น การตัดเย็บกระเป๋าผ้า กศน.ตำบลดอนทราย ผลิตภัณฑ์จากกระจูด กศน.ตำบลตะโละไกรทอง การตัดเย็บเบาะรองนั่ง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่น ได้ดำเนินการดังนี้ 1. โครงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. โครงการวัคซีนความรู้กศน.ต้านภัยโควิด -19 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่นได้ดำเนินการดังนี้ 1. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ความเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย 2. โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอย สร้างเครือข่ายรีไซเคิลวัสดุ 3. โครงการการเพาะเมล็ดพันธุ์ต้านโควิด -19 และการปลูกผักเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่นได้ดำเนินการดังนี้ 1. โครงการการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล 2. โครงการเสริมสร้างวิถีแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไม้แก่นได้ดำเนินการดังนี้ 1. โครงการจัดหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ 2. โครงการส่งเสริมการอ่าน สั่งสร้างความรู้ส่งคืนความสุข 3. โครงการ2 เมษารักการอ่าน เสริมสร้างปัญญา พัฒนาการเรียนรู้ 4. โครงการเสริมนิสัยรักการอ่านผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย 5. โครงการบ้านหนังสือชุมชน นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น